สวัสดีครับ มีใครไหมครับที่เคยมีคนลอกเลียนแบบนะครับอ่าเด็กๆเนี่ยบางทีเราอาจจะเจอว่าเพื่อนเราบางคนก็ลอกเลียนแบบเราซะทุกอย่างเลย หรือบางทีเราเองนั่นแหละครับที่ไปลอกเลียนแบบใครสักคนที่อยู่ในชั้นเรียนของเรานะครับ เห็นว่าเออมันทำแบบนั้นเราดีนะครับ แต่งตัวตามเขานะครับ กินสิ่งที่เขากินกันซื้อของที่เขาซื้อกันทำมาเรื่อยๆนะครับ คนที่เขาโดนลอกเลียนแบบเนี่ยบางทีเขาก็รู้สึกรำคาญนะครับอ่าบางคนอาจจะเป็นตัวต้นแบบแต่ว่าพอมีคนมาทำตามเยอะๆ มันเริ่มรู้สึกไม่ใช่ละทำไมคนคนนี้มันถึงจะลอกเลียนแบบเราจังเลยนะครับ แล้วพอมาถึงเรื่องของหน้าที่การงานอ่านี้เริ่มสำคัญละ อันนี้พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราทำอะไรสักอย่างด้วยความพยายามความตั้งใจ อยู่ๆมันก็ดันมีคนมาทำเหมือนเราเป๊ะเลยนะครับ เอาผลงานของเราไปต่อยอดนะครับ บางทีเราดูทั้งงานเนี่ยรู้เลยว่าโอ้ยนี่มันเหมือนของเราเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าลอกเราไปนะฮะ อันเนี้ยเจอค่อนข้างบ่อยแล้วผมก็แน่ใจเลยนะครับว่าคนที่เจอแบบนี้หลายๆคนจะมีความรู้สึกต่างๆกันไป แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นความรู้สึกในแง่ลบนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเล่นๆนะครับ ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับ อยากจะเอาเรื่องนี้มาหยิบยกให้ฟังเฉยๆนะครับงั้นถ้าใครไม่อยากฟังก็ผ่านไปเลยนะครับ ผมคุยเล่นๆเฉยๆนะเองนะครับ ก็จริงๆเนี่ย ในหน้าที่การงานโดยเฉพาะสายที่ต้องใช้ความคิดนะครับ ความสร้างสรรค์นะครีเอทีฟทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแฟชั่นนะครับ งานออกแบบงานดีไซน์ งานเนื้อข่าวงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทุกคนจะต้องมีความ unique นะครับ หรือเป็นคนที่มีความคิดที่พิเศษเฉพาะตัวนะครับ เป็นเอกลักษณ์จุดเด่นของตัวเอง ทีนี้พอมีคนมา เห็นว่าเฮ้ยทางนี้มันดี เราก็เริ่มเลียนแบบกันมาไปเรื่อยๆนะครับ คนที่โดนเลียนแบบเนี่ย หลายคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่พอใจมันขโมยผลงานของเราไป แล้ว กระทั่งบางครั้งนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนเนี่ยไปก๊อปผลงานของต่างประเทศมานะครับอ่าก๊อปมาทั้งรุ่นเลยหรือบางทีเอามาแปลเป็นภาษาไทยนั่นแหละครับ แต่ ยังไงครับ ไม่ได้ให้เครดิตนะพอไม่ได้ให้เครดิตแล้วเกิดอะไรขึ้น คนที่โดนก๊อปไปเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกเออไม่ค่อยพอใจ ส่วนคนอื่นที่ไปมองเห็นว่าเอ๊ะอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ไปก๊อปคนอื่นเข้ามาเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มีหัวคิดนะทำไมเขาถึงทำกันแบบนั้นนะฮะเหตุผลทำไมจึงเป็นแบบนี้ แล้วก็เริ่มรู้สึก รำคาญแทนเจ้าของผลงานคนแรกซะด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะมองในแง่มุมของผมว่าเออผมรู้สึกยังไงกับเรื่องพวกนี้นะครับ ต้องพูดถึงในแง่งานที่ผมทำก่อนเอางี้ตรงๆเลยนะ คือถ้าเราเริ่มกันในเรื่องของความรู้ทางการแพทย์ ซึ่งผมพยายามที่จะให้ผ่านทางช่อง YouTube เนี่ย เวลาที่มีคนมาก๊อปปี้งานของผมไปนะ ผมจะมีความคิดหลายๆอย่างแบบนี้ แรกๆผมอาจจะรู้สึกรำคาญ เอ๊ะมันทำไมก๊อปเราไปนะครับ แต่จริงๆพอเราคิดไปถึงเนื้อแท้ของเหตุผลในการทำ YouTube ของผมตัวเองเนี่ยนะ ผมทำยังไง ผมทำมาเพื่ออะไรนะครับ หลายคนที่เคยติดตามผมก็น่าจะเคยได้ยินว่าผมทำ YouTube ครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็ในช่วงโควิด แล้วเหตุผลก็เพราะว่ามันมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลปลอมเยอะไปหมดนะครับ ข้อมูลที่ผิดพลาดเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ผมก็เลยต้องการทำข้อมูลต่างๆออกมาเพื่อที่จะให้ญาติของผมเนี่ยหรือครอบครัวของผมหรือเพื่อนของผมที่ผมรักทั้งหลายแหล่นะครับ ได้รับรู้ข้อมูลที่มันถูกต้องมากที่สุดได้ผ่านการกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนั่นคือความตั้งใจ แรกเริ่มเดิมทีของผมนั่นแหละครับนะต่อมามันก็เริ่มมาถึงในกรณีที่ผมพูดเรื่องของการแพทย์แล้วก็เรื่องสุขภาพด้านอื่นๆนะฮะซึ่งผ่านการ กลั่นกรองมาทุกอย่างละเรื่องของข้อมูลโดยจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้ครอบครัวแล้วก็คนที่มาฟังเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับถ้าผมมองที่จุดประสงค์ตรงนี้แล้วนะครับแล้วมันมีคนลอกเลียนแบบผมไปเนี่ยผมควรจะดีใจด้วยซ้ำไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้ผม ได้ขยายความรู้ที่มันถูกต้องไปให้คนมากขึ้น สมมุติผมพูดเรื่องโควิดนะฮะเรื่องของวัคซีนเรื่องของโรคต่างๆนานาโรคสมองโรคอัลไซเมอร์การอ่านงานวิจัยชนิดต่างๆนะครับแก้ไขข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องให้มันถูกต้องนะครับอ่าแบบเนี้ยแล้วพอผมให้ความรู้ออกไปเนี่ยแน่นอนว่าคนที่รับทราบข้อมูลเหล่านั้นก็เป็นยังไงครับ มีเป็นวงจำกัดถูกไหมครับ ก็จะมีเฉพาะคนที่เข้ามาฟังอันนี้มีโรซี่เข้ามาฟังด้วยนะครับก็เราก็ให้เขาฟังด้วยโรซี่โผล่ตัวมาหน่อยสิ อืม ก็ถ้าอยู่ที่บ้านน่ะก็อาจจะมี อ่าตัวเนี้ยฟังอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วหมาตัวอื่นก็ไม่ได้ฟังอ่าหรือคนคนอื่นก็ไม่ได้ฟังอาจจะผมพูดอยู่ของผมอยู่คนเดียวก็ได้ นะครับแล้วก็อาจจะมี subscriber บางท่านนะฮะที่ฟังส่วนบางท่านก็ไม่ได้ฟังทีนี้ถ้าเกิดความรู้ชนิดเดียวกันเนี่ยมีคนอื่นเอาไปทำนะฮะ อ่าแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา กลุ่มคนที่เขาสนใจอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วความรู้อย่างเดียวกันนี่แหละครับก็จะถ่ายทอดไปสู่คนเหล่านั้นได้ ซึ่งมันก็จะเติมเต็มในส่วนที่ผมต้องการถูกไหมครับคือจำนวนคนที่รู้ข้อมูลที่ถูกต้องมันมีเพิ่มขึ้นไงครับ นะมันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ผมก็ได้กำไรมากสิครับคือผมไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีคนมาบอกว่าเอ้ยไอ้คลิปเนี่ยนะเอามาจากผมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่าเออก็มันไม่เห็นมีอะไรไร้สาระเราจะให้คนอื่นเขารู้ความรู้ที่เราถ่ายทอดให้ไม่ดีเหรอนะครับแล้วจริงๆผมก็จะรู้สึกภูมิใจอยู่ลึกๆด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมันมาจากผมเองนี่แหละผมเป็นคนอ่านให้เข้าใจแล้วตีความมันออกมาผมรู้เลยว่าการตีความทำนองเนี้ย คนที่เอาไปพูดอ่ะ ถ้ามันเหมือนแบบนี้นะ มันไม่มีทางเอามาจากแหล่งอื่นแน่นอน มันต้องเอามาจากผมนี่แหละ ผมจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรานี่มันเจ๋งนะ มันมีคนมาทำตามด้วยแฮะ นะครับ มันเหมือนเรากลายไปเป็นแบบ เออ เราเป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นไอดอล เป็นอะไรเงี้ย มีคนมาเริ่มลอกเลียนแบบเราละ ซึ่งการลอกเลียนแบบนี้มันได้ประโยชน์ด้วย ก็คือทำให้คนทั่วไปเนี่ยรู้ข้อมูลที่มันถูกต้องเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น บางทีเกิดคนที่เขาเอาของเราไปทำเพิ่มเนี่ย คือเขาอาจจะเอาเนื้อหาไปแล้วเขาไปเพิ่มอะไรสักนิดหน่อยนะครับ เช่นทำวิดีโอให้มันน่าสนใจ เปลี่ยนวิธีการพูดนะครับปรับเนื้อหานิดหน่อยทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็จะยิ่งดีใหญ่ ดีในสองแง่คือแง่แรกคนรู้เพิ่มขึ้น อันที่สองมันก็จะทำให้ผมรู้สึกว่า เออทำแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะดีนะ ต่อไปผมจะต้องทำบ้างจะได้มีการพัฒนาตัวเองนะครับ เพราะว่าการที่มีคู่แข่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีที่สุดนะครับ แล้วคู่แข่งแบบไหนล่ะที่มันถึงจะสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ ก็คือคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อ สมน้ำสมเนื้อที่สุดสำหรับผมก็คือคนที่มันทำคล้ายๆผมนี่แหละครับ แต่มันทำได้ดีกว่านะครับอ่าอาจจะพูดเนื้อหาเดียวกันเลย แต่ไม่รู้พูดยังไงคนเขาสนใจมากกว่า แสดงว่าเฮ้ยของผมก็ยังดีได้มากกว่านั้น เรามาลองดูซิว่าเราจะทำยังไงกับเขาได้บ้างนะครับทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆได้ไหม เราจะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับ ผมก็จะใช้ตรงนี้เป็นโอกาสในการศึกษาว่าเออเราจะต้องพูดยังไง จะทำยังไงให้คอนเทนต์มันดีขึ้นนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ ทีนี้มันก็ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าเออมัน มันดีนะ คือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนเอาคอนเทนต์ของเราหรือเอาข้อมูลของเราไปพูดตามหรืออาจจะไปเปิดทำไลฟ์เหมือนที่ผมทำไลฟ์ก็ได้นะครับ คือผมทำไลฟ์เพื่อตอบคำถามหลายๆอย่าง ก็อาจจะมีคนที่ทำแบบนี้นะฮะ มาหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ แล้วบังเอิญอาจจะดี ทีนี้เขาลอกเลียนแบบผมได้ฝ่ายเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมก็สามารถลอกเลียนแบบได้ทุกคนนั่นแหละครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ การลอกเลียนแบบกันไปกันมาแล้ว ถ้าเราใช้ให้ถูกต้องอ่ะคือลอกมาแล้วอย่าเอามาทั้งดุนแต่เอาไปพัฒนามันดีขึ้นให้มันมีจุดแตกต่าง นั่นแหละครับผมถึงเรียกว่ามันเป็นการลอกเลียนแบบที่สมควรจะทำนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าผมไปเห็นวิดีโอหนึ่งแล้วเฮ้ยคอนเทนต์นี่มันดีจังเลยนะ เราเอามาพูดบ้างดีกว่า แต่เราจะทำให้มันดีขึ้น หรือเราจะทำให้มันแตกต่างไปในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ เพื่อให้เหมาะสำหรับคนที่เขาฟังเราอยู่นะครับ ผมก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน หรือบางแม้แม้กระทั่งบางทีเกิดมีคนหนึ่งเนี่ยลอกเลียนคอนเทนต์ของผมอันนึงไปใช่ไหมฮะ แล้วผมไปดูเข้าว่าเอ้ยอันนี้มันของเรานี่หว่า แต่มันทำไมมันเจ๋งขนาดนี้ เอามั่งเราลอกเลียนแบบมันเลยนะครับ แล้วเอามาทำเองซะนะครับ แล้วเราพัฒนาให้ดีขึ้น ทำอย่างเงี้ยสู้กันไปสู้กันมา มันยิ่งทำให้สังคมของเราเนี่ยนะครับ มีแต่เรื่องดีๆ ถูกไหมครับ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความรู้ดีๆที่มันถูกต้องอ่าแต่ถ้าเกิดคนไหนที่บังเอิญเอาไปแล้วแบบเอ้ยเอาไปทำไม่ถูกต้อง เช่น เอาไปเปลี่ยนแปลงเนื้อหา เอาไปปรับอะไรสักอย่าง หรือไปสอดแทรกคลิปบางคลิป หรือสอดแทรกการตัดต่อต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเสียหายเอออย่างเงี้ยไม่สมควรละนะฮะอย่างเงี้ยเราก็สมควรที่จะต้องรายงาน report ด่าเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าบางคนเอาไปแล้วเนี่ย อาจจะมีเอ่ออินฟลูเอนเซอร์บางบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีคนเอาผลงานของเขาไปเราไปพูดแล้วไม่ให้เกียรติคือให้โอกาสบอกชื่อของเขาเนี่ยเขาจะไม่ชอบ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยนั่นเด็กๆเราอย่าไปใส่หัวโขนถ้าคนเขาจะเอาความรู้เราไปเผยแพร่ต่อนั่นมันคือจุดประสงค์ของเราอยู่แล้วแล้วทำไมเราจะต้องเอาตัวเองเราไปแปะอย่างนั้นเรารู้ของเราคนเดียวเองก็พอแล้วว่าเฮ้ยนั่นมันคือของของเรานะ นะฮะอย่าง ยังไงดี ผมเคยคิดอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคริสเตียนดิออร์ นะคุณเป็นคริสเตียนดิออร์ที่ออกแบบเนี่ยยี่ห้อดิออร์ หรือเป็น Versace หรือเป็นใครก็ได้นะครับแล้วคุณเห็นคนที่เขาถือกระเป๋าที่มีชื่อคุณแปะอยู่เนี่ยคริสเตียนดิออร์คนใส่เสื้อคริสเตียนดิออร์แล้วคนแบบฮิตเสื้อนี้กันมากเลยทุกคนก็ต้องหามาใส่ให้ได้อย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นดีไซเนอร์เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะนะครับแล้วการที่เราสร้างเอกลักษณ์อะไรบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในเนื้อหาที่เราพูดอยู่เรื่อยๆเนี่ย คนเขาจะรู้เองว่าไอเนี่ย คือ branding ของเราเองนะครับอย่างบางอย่างเนี่ย เรารู้เลยว่าอ๋อไอ้นี่ของยี่ห้อหลุยส์วิตตองเว้ยไอ้นี้ของยี่ห้อ Dior ไอ้นี้เป็นยี่ห้อ Hermes อะไรพวกเนี้ยทั้งๆที่มันไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรชัดเจนในบางรุ่นนะครับ ผมก็เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันถ้าผมสามารถที่จะให้เนื้อหาบางอย่างที่มันเจาะลึกมีการวิเคราะห์อะไรบางอย่างเป็น signature หรือเป็นลายเซ็นของตัวเองเข้าไปในเนื้อหาแล้วมันมีคนก๊อปไปแล้วมันมีคนก๊อปเยอะๆสุดท้ายคนเขาจะรู้เองว่าไอ้เนี่ยมันมาจากผม แล้วในที่สุดก็คือคนที่เป็นคนพัฒนาคนแรกเนี่ย ได้ชื่อเสียงไปเต็มๆอ่าชื่อเสียงมันกลับมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโวยวายเช่นเฮ้ยคนนั้นมันก๊อปไปเราต้องไปโวยวายต้องออกมาบ่นต้องมาด่าเขาอย่างเงี้ยมันเอาตัวเราไปเสียครับนะเอาตัวเราไปเสียไปบ่นถึงเราชนะไปมันก็ไม่ได้อะไรนะครับคนนี้เขาเลิกลอกเลียนแบบเราไปเดี๋ยวก็ต้องมีคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับอ่าหรือบางทีเขาอาจจะทำได้ดีกว่าเรานะถูกไหมครับแล้วเราจะไปบ่นเขาเหรอว่าเอ้ยเอาของเราไปแล้วมันทำได้ดีกว่า แต่แบบเอ้ย หัวคิดไม่มี ก็ได้แต่ก็ลอกเลียนแบบไปคือนั่นเราก็ได้แต่บ่นแต่ว่าเราไม่พัฒนาตัวเองดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเราบ่นบ่นได้แต่เราต้องพัฒนาตัวเองด้วยเราต้องมาดูว่าคู่แข่งของเราเขาทำยังไงมันถึงดีขึ้นนะครับในเรื่องของผลงานการทำงานของคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบริษัท ห้างร้านหรือคนที่ดูวิธีในการทำโฆษณาต่างๆอ่ะพวกนี้ผมก็เลยลองดูว่ามันควรจะต้องมีการพัฒนาตัวเองโดยดูคู่แข่งเป็นหลักเหมือนกันนะครับแล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างจุดเด่นของตัวเองได้นะครับใส่เข้าไปในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วมันมีคนเอาไปเดี๋ยวคนอื่นเขาดูเขาจะรู้เองว่ามาจากใครนะครับ อันนี้คือเป็นความคิดของผมที่คิดมาเรื่อยๆแล้วคิดไปวนไปวนมาอืมเอออย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะมีคนเอาของเราไปเยอะๆหรือถ้าเกิดสมมุติว่าทำผมทำในช่วงไลฟ์ที่ผมตอบคำถามเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วมันมีคนเอาแบบนี้ไปทำผมว่ามันดีนะ เออเพราะว่าแน่นอนว่าผมทำไลฟ์เนี่ยไม่กี่ชั่วโมงก็จะตอบคำถามได้จำกัดถูกไหมครับมันตอบได้ไม่หมดหรอกครับเป็นไปไม่ได้ที่จะตอบได้หมดทุกคนแล้วคนดูผมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ครบทุกแง่ทุกมุมแต่ถ้าเกิดมันมีอีกช่องหนึ่งอีกสิบช่องที่เอาไปทำเหมือนกันตอบคำถามแบบไลฟ์แบบนี้แล้วก็มีกลุ่มคนดูของเขาเหมือนกันนะฮะ ทำไงครับแล้วถ้าเขาตอบได้ถูกเนี่ยก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเผยแพร่เต็มไปหมดเลยซึ่งดี อันนี้สุดยอดเลยนะครับ อย่างไรก็ตาม อย่างเมื่อกี้ที่บอกถ้าเกิดว่าเขาเอาวิดีโอเราไปตัดต่อให้มันเชิงไม่ดีอันนี้ต้องสมควรโดนเล่นนะ หรืออีกแบบนึงคือเอาไปแล้วก็บิดเบือนข้อมูลแล้วพูดให้มันไม่ถูกต้องนะฮะหรือบางทีใช้เป็นข้อมูลผิดๆเนี่ยเช่นอ่ะกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยกับวัคซีนโควิดเนี่ยนะครับหลายคนเลยนะก็จะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอ่ะคลอรีนไดออกไซด์ดีอย่างนั้นอย่างนี้รักษาอันนั้นอันนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ได้มาหันมาดูข้อมูลที่ถูกต้องกลุ่มพวกนี้ถ้าเขาเอาของเราไปพูดนะครับหรือเอาไปตัดต่อหรือเอาไปเทียบเคียงว่าตอนนี้เราพูดอย่างนั้นตอนนี้เราพูดอย่างนี้ไอ้แบบเนี้ยเราต้องโจมตีตรงๆเลยนะครับคือผมเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือข้อมูลที่เราให้ออกไปเนี่ยเราต้องรับผิดชอบกับข้อมูลนะครับมันต้องถูกต้อง ถูกต้องของผมเนี่ยหมายความว่าณเวลาที่ผมเอาคลิปนั้นออกมาเนี่ยข้อมูลมีเท่าไหร่ผมก็จะใช้ข้อมูลตรงนั้นในการตัดสินนะครับอ่าถูกผิด อยู่ที่ข้อมูลในขณะนั้นซึ่งหมายความว่าถ้าอนาคตข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงแล้วผลที่ได้ออกมามันเป็นตรงกันข้ามเราก็ต้องว่ากันด้วยข้อมูลอันใหม่นะครับอ่าแล้วแบบเนี้ยเราย้อนกลับไปเราก็จะไม่ได้ถือว่าเราผิดอะไรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ข้อมูลมีแค่นั้นแต่ตอนนี้เรามีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนคำแนะนำต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ อย่างไรก็ตาม นี่คือสิ่งที่มักจะเจอนะครับสมมุติในอดีตเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเราก็พูดคำแนะนำไปแบบนั้นวิเคราะห์แบบนั้นพอมีคนไม่เห็นด้วยเขาก็จะมองเห็นตรงกันข้ามกับเราแล้วพอรอไปในอนาคตเกิดมีข้อมูลชุดใหม่ออกมาแล้วมันไปตรงกับฝ่ายตรงกันข้ามเราเขาก็จะบอกว่าเห็นไหมคุณเนี่ยผิดตั้งแต่แรกแล้วทำไมคุณถึงจะไปวิเคราะห์แบบนั้นแบบนี้นะครับพวกนี้เราไม่ต้องเสียใจใดๆทั้งสิ้น นะครับเราต้องซื่อสัตย์กับข้อมูลที่มันมีมียังไงเราก็พูดอย่างนั้นนะครับตรงๆเลย นะยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของ แอล ดี แอล นะครับที่มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยการที่ทำให้ แอล ดี แอล หรือ แอล ดี แอล cholesterol ที่เราใช้ยาลดไขมันสแตตินเนี่ยพอมันต่ำมากๆเนี่ยมีคนเจอว่าเฮ้ยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเลือดออกในสมองนะ นะครับมีงานวิจัยของทาง ระบบประสาทนะครับมีหนังสือของระบบประสาทเนี่ยออกมาเลยเป็นวารสารที่ออกมาเขียนเรื่องนี้ว่าเออควรระวังนะ แล้วไงครับก็มี หมอคนไทยหลายๆคนนะครับที่กังวลในในเรื่องนี้นะฮะหรือคนบางคนก็กินยาสแตตินอยู่ก็ไม่ได้แล้วกลัวกลัวว่ากินต่อไปแล้วเดี๋ยวเลือดออกในสมองก็กลัวหยุดกินยิ่งมีอินฟลูเอนเซอร์เมืองไทยบางคนเนี่ยเป็นระดับใหญ่ๆเลยเป็นศาสตราจารย์เลยออกมาพูดเรื่องนี้ก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่นะคุณไหมครับ ซึ่งก็ดีเพราะว่าตอนนั้นนะข้อมูลมันมีแค่นี้แต่สักพักหนึ่งออกมาผมเอาข้อมูลมาพูดแล้วของ American Heart Association เขาไปดูว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดเลือดออกในสมอง ในเกือบทั้งทั้งหมดที่ตรวจ นะครับแล้วข้อมูลของเขาแน่นปึกมากเลยที่เอามาให้ดู ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีข้อมูลใหม่แบบนี้แล้วเนี่ยถ้าอินฟลูเอนเซอร์ท่านไหนก็แล้วแต่ที่ยังยึดติดกับข้อมูลชุดเดิมอยู่บอกว่ากินสแตตินลด แอล ดี แอล แอล ดี แอล ต่ำแล้วมันจะเกิดเลือดออกในสมองเนี่ย อันนั้นท่านก็ผิดแล้วนะครับถ้าท่านยังยึดอยู่แบบนั้น ผิดเลยนะครับไม่ว่าท่านจะเก่งกล้าสามารถมาจากไหนเป็นศาสตราจารย์ได้ตำแหน่งสูงๆเป็นหมอชื่อดังนะครับเป็นนักโภชนาการที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับมีคนตามเป็นร้อยล้านพันล้านยังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านยังเชื่อข้อมูลชุดนั้นทั้งๆที่ข้อมูลชุดใหม่มันปึกมันแน่นกว่ามันถูกต้องกว่า อันเนี้ยสมควรที่จะต้องโจมตีนะครับแล้วก็ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องมันออกมาเนี่ย สำหรับผมนะครับผมไม่ค่อยปล่อยผ่านไปเท่าไหร่นะผมจะต้องการออกมาชี้แจงให้มันถูกต้องซะเพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยผมต้องการให้แก่ครอบครัวของผม แก่เพื่อนที่ผมต้องการให้เขารู้นะครับ อ่าถ้าเรามีจุดมุ่งหมายเพื่อคนที่เรารักเนี่ย สิ่งที่เราพูดออกไปทุกคำอ่ะมันต้องกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วนะครับทุกๆอย่างที่ผมแนะนำไปที่ผมพูดที่ผมทำเนี่ยถ้า ผมจะทำผมก็ทำกับพ่อแม่ตัวเองด้วย นะครับอ่าเรื่องวัคซีนชนิดต่างๆมีบางคนตั้งแต่ช่วงที่ผมพูดเรื่องวัคซีนโควิดหลายๆครั้งเนี่ยนะครับก็จะมีพวกมาแซะมาอะไรเยอะแยะไปหมดว่าเนี่ยผมฉีดไปแล้วกี่เข็มเดี๋ยวฉีดไปแล้วโน่นนี่มันมีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ เยอะแยะไปหมดถูกไหมครับแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้ ครอบครัวของผมทุกคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยดังนั้นแปลว่า ถ้าผมจะแนะนำอะไรสักอย่างผมจะอ่านมาให้เรียบร้อยเข้าใจทุกอย่างแล้วก็แนะนำมันออกไปนะครับ ดังนั้นเท่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมเล่าเล่นๆเท่านั้นเองนะครับบอกว่า เออถ้าเรามีคนมาลอกเลียนแบบของเราเนี่ยจงดีใจไว้นะครับว่าเราเนี่ยเก่งเท่ดังนะครับเป็นผู้นำเทรนด์เป็นผู้มาก่อนการคนเขาถึงมาลอกเลียนแบบเราเพราะว่าเราเจ๋งนะครับแล้วพอคนมาลอกเลียนแบบเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือดูว่าเขาลอกเลียนแบบแล้วเอาไปทำอะไรถ้าเขาทำแล้วมันดีขึ้นอ่ะเราลอกเลียนแบบกลับเลยครับว่าเขาทำยังไงมันถึงดีขึ้นเราจะได้เอามาทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะแล้วทีนี้สู้กันเลยว่าใครมันจะดีกว่ากันเพื่อประโยชน์ของคนที่เขาฟังเรา นะครับ อ่าจำจุดประสงค์ไว้เลยเพื่ออะไรสักอย่างนะครับถ้าเขาเอาไปทำแล้วมันไม่ดีทำในทางที่ไม่ถูกต้องอันเนี้ย เรา แฉเลยครับเรายิงเลยนะข้อมูลไม่ถูกต้องเรายิงเลย ถ้าเอาข้อมูลเราไปบิดเบือนเราก็ยิงอีกเช่นกันนะครับ แล้วจริงๆเนี่ย เรื่องพวกนี้ต้องบอกว่าถ้าทางต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการพูดชื่อเอาคลิปคนนั้นคนนี้ขึ้นมาแปะเลยแต่ผมมองว่าเออมันไม่ค่อยจะมีมารยาทในการทำแบบนั้นผมก็จะส่วนตัวก็จะไม่ทำนะครับอาจจะมียกเว้นถ้าสมมติว่ามีคนเอาไปทำอะไรไม่ดีจริงๆอ่ะคือเอาไปพูดแล้วทำให้มันมีเกิดความเสียหายนะครับแล้วผมรู้นะครับว่า ถ้าสมมุติว่ามีคลิปวิดีโออะไรพวกนี้ที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนะครับการฟ้องร้องเนี่ยมันยากลำบากมากฟ้องไปก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยเอ่อออกมาแล้วก็ด่าตรงๆไปเลยก็ไม่เห็นโดนอะไรเหมือนกันนะครับ ซึ่ง มันมันเป็นอะไรที่สาธารณะเดี๋ยวนี้ใครจะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามผมยังยึดคติของตัวเองอยู่เสมอก็คือว่าเรา ทำเพื่อครอบครัวเราทำเพื่อคนที่เราต้องการให้เขารู้ข้อมูลแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับ เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปแก้ตัวกับคนที่เขาไม่ได้ฟังเราอยู่แล้วนะถ้ามีคนไหนที่คุณอาจจะแบบเออเห็นไม่ตรงกับเขายังไงเขาก็ไม่มีทางเห็นตรงกับคุณก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปอธิบายให้เสียเวลาถูกไหมครับเขาไม่เชื่อก็มันเป็นเรื่องของเขานะครับเขาก็โตกันแล้วต้องมีความรับผิดชอบในความคิดการตัดสินใจของตัวเองดังนั้นเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเราก็ทำของเราไปแล้วก็ย้อนนึกดูเสมอว่าเราทำอย่างนั้นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันทำเพื่ออะไรอย่างผมเนี่ยทำเพื่อ ให้ครอบครัวได้ข้อมูลที่ถูกต้องดังนั้นไม่ว่าจะมีผลมีคนลอกเลียนแบบไปอย่างไรนะครับมีคนไม่เห็นด้วย เราก็ไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้นเพราะคนพวกนั้นไม่ใช่ครอบครัวเราเลยครับ เขาจะเข้าใจผิดอ้าวเข้าใจพ่อแม่เราไหม ไม่ใช่นะครับ ถูกไหมครับเกิดเขาทำตามสิ่งที่เขาคิดนะไปฟังอินฟลูเอนเซอร์มาแล้วเขาเกิดปัญหาอะไรกับร่างกายเขาขึ้นมา เราต้อง หนักใจแทนเขาไหมครับไม่ต้อง ไม่ใช่พ่อแม่เราไม่ใช่ครอบครัวเราเขาใครก็ไม่รู้ เราต้องไปเถียงกับเขาเพื่อเอาชนะไหมไม่ต้องเขาไม่ใช่ครอบครัวเราเขาไม่ต้องเราไม่ต้องให้เขารู้ก็ได้นะครับ อ่าหรือเขาเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเออเราต้องไปทำ chelation อ่าต้องไปทำ live blood analysis แล้วมันจะดีขึ้นอ่าจะต้อง ไปกิน ซี ดี เอส มันจะได้รักษาโรคนั้นโรคนี้ได้ นะครับ คนที่เข้าใจแบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องแต่เขาไม่ใช่พ่อแม่เราอะครับ เราควรจะพอใจว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยครับคนที่เรารักครอบครัวเราพ่อแม่เราเพื่อนเราที่เขาฟังเราเนี่ยนะครับเขาได้สิ่งที่เราต้องการไปส่วนคนที่ไม่ใช่คนเหล่านี้ที่เราต้องการนะ ไม่ต้องไปเถียงกับเขาครับปล่อยเขาไปเลยถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราทำไงครับ เราก็วางเฉยเราก็อาจจะแค่ยิ้มยิ้มเราและคิดในหัวว่าเออบอกมึงแล้วนะครับแล้วเกิดขึ้นมาก็ไปรับผิดชอบเอาเองเพราะว่าทุกคนแน่นอนมีสิทธิ์ตัดสินใจมีสิทธิ์รับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะครับจะเกิดอะไรขึ้นมาอ่ะเราบอกแล้วเราแก้อะไรให้เขาไม่ได้นะครับเขาก็ต้องไปแก้ของเขาเองดังนั้นเนี่ย ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเครียดอะไรกับมันเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปล่อยตามสบายเท่านั้นเองนะฮะนั้นเวลาที่เราคิดอะไรแบบนี้ได้เนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้เครียดไปอะไรกับมันนะครับเคยมีคนมาบอกผมว่าเอ้ยมันมีคนเอาอันนั้นของผมอันนี้ของผมไปทำตามนะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยหรือ อ่าอยากทำตามใช่ไหมไปออกกำลังกายแบบผมก็ได้ทำ one arm pull up ก็ได้อ่ะ ใช่ไหม ดึงดึงข้อมือเดียวเหมือนผมอ่ะอยากทำตามก็ดีนะครับจะได้มีคนแข็งแรงกันเยอะๆนะฮะหรือทำ front lever ทำ muscle up แบบที่ผมทำหรือไปยกเวทไปวิ่งออกกำลังกายเหมือนผมทุกวันแล้วก็ดีเลยครับมันจะได้แข็งแรงกันหมดนะครับผมได้สบายเวลาคนป่วยน้อยๆจะได้งานเบาหน่อยนะฮะงานคนป่วยเยอะเหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยมากกว่าปกติเยอะเลยนะ ดังนั้นเนี่ย พอเราคิดแบบนี้ปุ๊บสบายใจแล้วครับทุกคนเวลาที่เจอปัญหาแบบเนี้ยเออลองเอาวิธีของผมไปลองคิดดูก็ได้ว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วมันจะดีไหมนะฮะไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับท่านเอาไปทำตามได้ตามสบายลอกเลียนแบบได้ตามสบายถ้าทำแล้วมันดีขึ้นเนี่ยผมจะขอลอกเลียนแบบท่านบ้างนะครับโอเควันนี้ก็คุยเล่นๆมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนมีข้อเสนออะไรก็บอกมาได้นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ